เช้าวันนี้เป็นวันที่ 23 ธันวาคมนะคะ พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันคริสต์มาสอีฟก็คือเป็นวันก่อนวันคริสต์มาสแล้วก็วันที่ 25 แน่นอนเป็นวันคริสต์มาส แล้ววันคริสต์มาสคนส่วนใหญ่ก็มักจะนึกถึงเรื่องของการให้การรับของขวัญ อย่างที่พระคัมภีร์ได้บอกเอาไว้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยชีวิตของเราเมื่อเราได้รับอะไรมาดีๆถือว่าเป็นสิ่งที่เราขอบคุณพระเจ้าเป็นพระพรที่พระองค์ทรงโปรดประทานมาให้กับเราแต่พระคัมภีร์ได้บอกเอาไว้เกี่ยวกับการให้ว่าการให้เป็นเหตุให้เกิดความสุขยิ่งกว่าการรับ เคยบ้างไหมคะเวลาที่มีคนเอาของมาให้เราแล้วเรารู้สึกดีใจมากเราชอบของสิ่งนั้นมาก แต่ในทางกลับกันคนที่ให้เขามีความสุขมากกว่านั้นอีกที่เขารู้ว่าของที่เขาได้มอบให้กับเรามานั้นเป็นสิ่งที่เราชอบเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์กับเราเป็นสิ่งที่เราทนุถนอมและดีใจ และยิ่งถ้าเขารู้ว่าเป็นของที่เราอธิษฐานรอคอยนั่นเป็นสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกมีความสุขเป็นอย่างมาก และเชื่อว่าหลายคนก็คงเคยมีโอกาสที่นำบางอย่างไปมอบให้กับคนอื่นและได้รู้ว่าเขามีความสุขมากขนาดไหนที่ได้รับของอันนั้น วันนี้เราเลยจะมาดูว่า เทศกาลแห่งการให้อย่างนี้ เราควรจะเรียนรู้เรื่องการให้ยังไงดี บุคคลแรกเลยที่เรานึกถึงในฐานะที่เราเป็นคริสเตียนนะคะ ผู้ที่ให้ยิ่งกว่าใครทั้งปวงบนโลกนี้ก็คือพระเจ้า ในยอห์นบทที่3ข้อ16ได้บอกไว้ว่าเพราะพระเจ้าทรงรักโลกจึงได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์มาให้ เพราะพระองค์ทรงรักพระองค์จึงได้ประทานพระองค์ให้ และให้แม้กระทั่งบุตรชายองค์เดียวของพระองค์ หญิงมีลูกชายอยู่คนเดียว และหญิงรักทุกคนบนโลกนี้และรักพี่น้องในคริสตจักรแต่ยังรักไม่มากพอที่จะยกลูกชาย ให้กับใครและยิ่งถ้าจะต้องยกให้ลูกชายคนนี้ต้องไปเสียชีวิตเพื่อคุณ หญิงยังทำไม่ได้ แต่พระเจ้าทรงรักเรามากขนาดที่พระบุตรองค์เดียวของพระองค์พระองค์ได้ทรงโปรดประทานให้กับเรานี่คือความรักที่พระองค์ให้กับเราและในพระคัมภีร์ได้บอกเอาไว้ว่า พระองค์รู้จักเราตั้งแต่เมื่อไหร่คะ ตั้งแต่ตอนที่ เรากำเนิดจากครรภ์มารดาออกมาแล้วหรือเปล่า แล้ววันนั้น คุณพ่อคุณแม่ตั้งชื่อให้พระองค์ถึงได้รู้ว่าอ๋อ คนนี้ชื่อนี้ ไม่ใช่ พระคัมภีร์ได้บอกเอาไว้ว่าพระองค์รู้จักเราตั้งแต่ก่อนที่พระองค์จะวางรากสร้างโลกใบนี้ พระองค์รู้จักเรามาก่อนหน้านี้แล้ว และพระองค์เป็นผู้ที่ถักทอเป็นผู้ที่ปั้นเราขึ้นมาในครรภ์มารดาของเรา และที่สำคัญมากๆเลยก็คือพระองค์ไม่ได้แค่ปั้นเราขึ้นมาเท่านั้นแต่พระองค์วางแผนงานให้กับชีวิตของเรานี่คือการให้จากพระองค์พระองค์ให้แผนงาน แผนงานอะไรเอ่ยในเยเรมีได้บอกเอาไว้นะคะในบทที่29ข้อ11เป็นแผนงานเพื่อสวัสดิภาพไม่ใช่เพื่อทุกขภาพ เมื่อพระองค์ทรงรักพระองค์อยากให้ พระองค์วางแผนดีๆ และพระองค์เตรียมเอาไว้ว่าจะให้อะไรยังไงได้บ้างพระองค์ให้พระสัญญา เมื่อพระองค์สร้างอาดัมและเอวาขึ้นมาให้อยู่ในสวน เขาได้ทำผิดบาปแต่พระองค์ได้ให้แผนเอาไว้แล้วพระองค์เตรียมพระสัญญาเอาไว้แล้วว่า เรามีพระสัญญาที่จะมอบให้เพื่อที่จะทำอะไร ช่วยเขาให้รอด และพระองค์ประทานพระบุตรมาให้ดังนั้นพระเจ้าคือผู้ที่เราได้เรียนรู้แล้วว่าการให้ที่แท้จริงเป็นยังไง และพระองค์ไม่ได้ให้โดยดูจากคุณงามความดีของเรา พระองค์ไม่ได้ดูจากหน้าตาพระองค์ไม่ได้ดูจากชื่อเสียง และพระองค์ไม่สนใจว่าคุณเคยมีประวัติอาชญากรรมมามากขนาดไหน พระองค์ไม่สนว่าคุณทำผิดพลาดมามากน้อยแค่ไหนและจะทำผิดซ้ำอีกเท่าไหร่แต่พระองค์ทรงรัก ความรักเดียวกันนี่เองที่พระองค์ได้ทรงเทหลั่งลงมาในใจของเราผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์เมื่อพระองค์ให้เราได้รับความรอดความรักนั้นเทลงมาแล้ว ไม่มีประโยชน์อะไรที่จะไปอธิษฐานขอความรักแล้ว เพราะความรักนั้นอยู่ในคุณ คุณต้องเป็นผู้ที่แสดงออกมา คุณต้องเป็นผู้ที่กล่าวมันออกมาเป็นประจำกล่าวกับตัวเอง ฉันรักคนนี้ ฉันรักเขาแบบไม่มีเงื่อนไข ฉันรักเขาเพราะว่าเขาคือมนุษย์คนหนึ่งเขาคือคนที่ เข้ามาเติมสีสันให้กับชีวิตของฉันไม่ว่าสีนั้นจะเป็นสีอะไรก็ตามฉันรักเขาที่พระเจ้าส่งเขาเข้ามาให้ฉันได้มีโอกาสเรียนรู้และเป็นพระพรให้กับเขา เมื่อคุณรักเขาคุณกล่าวออกมาอย่างนั้นความรักนั้นจะทำให้คุณเริ่มแสดงออกตามที่พระเจ้าได้ทรงใส่เอาไว้ข้างใน การให้นั้นจะไม่ได้เป็นแค่การให้เฉพาะวันคริสต์มาสวันเกิดวันวาเลนไทน์วันครบรอบอะไรก็แล้วแต่แต่จะเป็นการให้ที่คุณทำได้เหมือนกับพระเจ้าคือให้ทุกวัน และเราจะให้อะไรได้บ้าง พระเยซูเป็นตัวอย่างให้กับเรานะคะในเรื่องของการให้พระองค์ให้เยอะมาก อันดับแรกเราเห็นได้นะคะตลอดตั้งแต่ไหนแต่ไรมาและเราเห็นอย่างชัดเจนใน1ยอห์นบทที่1ข้อ9คือพระองค์ทรงให้อภัย การให้อภัยของพระองค์มาพร้อมกันกับการให้โอกาส นั่นไม่ใช่โอกาสครั้งที่สอง เพราะไม่เชื่อว่าใครทำผิดแค่2ครั้งด้วยซ้ำ พระองค์ให้โอกาสมากกว่า2ครั้ง ดังนั้นเมื่อคุณสารภาพบาปขอโทษพระองค์ พระองค์โปรดอภัยให้พระองค์รู้ว่าคุณอยากจะเปลี่ยน และพระองค์รู้ล่วงหน้าว่าคุณอาจจะพลาดอีก แต่พระองค์ให้โอกาส ให้อภัยคุณดังนั้นนี่คือสิ่งที่เราให้คนอื่นได้เมื่อเขาทำผิดกับเรา ให้อภัยเขาเถอะถึงแม้คุณรู้ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ทำผิดเรื่องเดิมอีก เพราะอะไรเราถึงต้องให้อภัยคะ เพราะว่าเรารักและความรักสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงเขาได้ ความรักสามารถชนะเขาได้ ดังนั้นเมื่อคุณให้โอกาสให้การอภัยกับเขาเพราะความรักที่คุณมีกับเขาความรักนั้นจะเป็นกำลังให้กับเขาที่จะปรับปรุงตัวที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่ที่เขาจะมีวันพรุ่งนี้รออยู่เป็นวันที่เต็มไปด้วยพระพร ถ้าวันนี้เขาจะไม่ได้รับอะไรจากใครเลย เขาได้รับความรักจากคุณและความรักของคุณจะสามารถเป็นพลังทำให้เขาก้าวต่อไปพ้นวันนี้และไปเผชิญพรุ่งนี้ต่อไปได้ ถ้าเราไปพบนะคะไปศึกษาค้นคว้าและไปถามคนที่ฆ่าตัวตายสำเร็จไปเรียบร้อยแล้วคุณลองถามเขาดูซิว่าเขาฆ่าตัวตายเพราะอะไร เพราะเขาคิดว่าไม่มีใครรัก เพราะเขาคิดว่าเขาไม่มีโอกาสอีกต่อไปแล้ว เพราะเขาคิดว่าสิ่งที่เขาทำลงไปคงไม่สามารถมีใครให้อภัยได้ แต่เราให้เขาได้ คุณสามารถเป็นพระพรอย่างยิ่งใหญ่ในชีวิตของคนบางคนโดยที่คุณไม่รู้ตัว ประการต่อมาพระเยซูทรงประทานสุขภาพให้กับเรานะคะใน1เปโตรบทที่2ข้อ24ได้บอกเอาไว้ว่า พระองค์ได้ทรงแบกความเจ็บไข้หอบเอาโรคของเราไปพระองค์ทรงยอมถูกโบยตีเพื่อให้เรามีสุขภาพที่ดี นี่คือสิ่งที่พระองค์ให้กับเราได้ เราให้สุขภาพกับคนอื่นได้ไหม ได้ เราให้ผ่านทางการอธิษฐานเพื่อเขา พระเจ้าบอกให้เราไปวางมือให้กับคนเจ็บไข้ได้ป่วยคนเหล่านั้นจะหาย ให้เราอธิษฐานเผื่อเขาให้เขามีสุขภาพเป็นที่ดีเป็นประจำ นั่นคือสิ่งที่เราให้เขาได้พระคริสต์ทรงประทานชีวิตให้กับเราพระองค์บอกว่าพระองค์เป็นทางนั้นเป็นความจริงและเป็นชีวิต เราเอาพระคริสต์ไปมอบให้กับคนอื่นเราให้ชีวิตเขาได้นะคะ เราให้โอกาสพระคริสต์ทรงให้โอกาสเราให้โอกาสพระคริสต์ทรงให้ความช่วยเหลือเราก็ให้ความช่วยเหลือคนอื่นได้ หญิงขอบคุณพระเจ้าที่หญิงมีแม่ที่น่ารักมากนะคะแม่สอนเอาไว้ว่า หวงเอาไว้ทำไมล่ะกำลังเรี่ยวแรง ใช้ใช้ไปเถอะนอนหลับพรุ่งนี้ตื่นมันก็มีแรงใหม่อยู่ดี ดังนั้นคุณช่วยอะไรใครได้คุณช่วยไปเถอะค่ะ เหนื่อยแค่นี้ไม่ถึงตาย และพรุ่งนี้คุณตื่นขึ้นมาคุณก็มีกำลังใหม่อยู่ดีขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงเสริมกำลังเราอยู่เสมอ ต่อมาพระคริสต์ทรงโปรดให้ กำลังใจ คนที่ทำผิดมาพระองค์อภัยพระองค์ให้โอกาสและพระองค์ให้กำลังใจว่าออกไปเหอะและอย่าทำผิดอีกนะ เราสามารถที่จะให้กำลังใจคนอื่นได้ในยามที่เขาท้อในยามที่เขาผิดพลาด เราให้กำลังใจเขาหรือในขณะที่เขากำลังพยายามทำอะไรอยู่เราให้กำลังใจเขาว่า เราเชื่อมั่นในตัวเขา ภายในเขามีแรงขับดันมากกว่านั้นและเรารู้ว่าเขาทำได้ดี กำลังใจเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากในชีวิตของทุกคน ลองสังเกตชีวิตของเด็กๆดูก็ได้เด็กคนไหนที่ได้รับกำลังใจมักจะเติบโตขึ้นมาได้ดี เด็กคนไหนที่ขาดกำลังใจ บางครั้งเขาก็จะขาดความมั่นใจ ดังนั้นเราสร้างคนคนนึงขึ้นมาได้และไม่จำเป็นที่จะต้องไปเริ่มสร้างกับเด็ก แม้กระทั่งกับผู้ใหญ่ในทุกวันนี้ถ้าเราเริ่มให้กำลังใจใครบางคนเขาจะเริ่มมีไฟเขาจะเริ่ม มีกำลังดังนั้นเราสามารถที่จะทำตรงนี้ให้กับคนอื่นได้เป็นประจำ ต่อมา จงให้เกียรติ พระคริสต์ทรงให้เกียรติเราสามารถให้เกียรติคนอื่นได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะให้เกียรติผู้อื่น ไม่ดูถูกไม่เหยียดหยามไม่ข่มใส่คนอื่น ทุกอาชีพที่มีอยู่บนโลกนี้นะคะเท่าที่หญิงจำได้ตอนนี้เขาเลิกทาสกันไปหมดแล้วด้วยดังนั้น ไม่ว่าเขาจะทำตำแหน่งอะไรเขาจะมีอาชีพอะไรไม่ว่าเขาจะได้รับเงินเดือนมากน้อยกว่าเราแค่ไหน เขาทำงานแลกมา ดังนั้นเขาไม่ได้ต่ำต้อยไปกว่าเรา ถ้าเราเดินไปเจอพนักงานทำความสะอาดแล้วเขา ผ่านเรามาเราสามารถที่จะให้เกียรติเขาได้ เราสามารถที่จะพูดจาดีๆกับเขายิ้มให้กับเขา และถ้า ตามธรรมเนียมไทยแล้วนะคะ เราเห็นว่าเขาเป็นผู้หลักผู้ใหญ่กว่าอาวุโสกว่า เวลาเดินเนี่ยหลบทางให้เขาหน่อยก็ได้ ไม่ใช่เดินพุ่งเข้าหาให้เขาหลบให้เรา เราให้เกียรติผู้อื่น และนอกเหนือจากพระคริสต์แล้วก็พระเจ้าที่เราบอกเอาไว้แล้วนะคะองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ผู้ทรงประทับอยู่ภายในเราก็ทรงให้อะไรบางอย่างกับเราอยู่เสมอด้วย พระองค์ทรงให้การสั่งสอนพระคัมภีร์บอกว่าพระองค์เป็นครูที่สอนเรา ต่อมาพระองค์ทรงเป็นพระวิญญาณแห่งคำปรึกษาพระองค์เป็นที่ปรึกษาวิเศษ เราให้คำปรึกษากับผู้อื่นได้ เราสอนคนอื่นได้นำสิ่งที่เรารู้แล้วไปสอนแต่จงสอนผู้อื่นด้วยท่าทีแห่งความอ่อนน้อมและความรัก อย่าไปเท้าสะเอวแล้วก็ชี้ สอนเขาเราให้เกียรติเขาเราสอนเขาในแบบที่องค์พระวิญญาณทรงสอนเราพระองค์ทรงสุภาพทรงอ่อนโยน ต่อมาพระองค์ทรงโปรด ปลอบใจเราทรงปลอบโยนเรา พระองค์ถูกเรียกว่าเป็นพระวิญญาณแห่งการเล้าโลมใจพระองค์ทรงปลอบใจเราเวลาเราเห็นคนอื่นที่เขา ตกทุกข์ได้ยากกำลังท้อแท้กำลังหมดหวัง เราไปให้กำลังใจกับเขาเราไปปลอบใจเขาด้วยความรักของพระองค์ และพระองค์ทรงเป็นความช่วยเหลือ เหมือนกันกับองค์พระเยซูคริสต์ ไม่ว่าเราจะอ่านพบว่าพระเจ้าเป็นอย่างไรพระคริสต์เป็นอย่างไรองค์พระวิญญาณเป็นอย่างไร เราสามารถที่จะทำตามอย่างพระองค์ได้ทั้งหมด และวันคริสต์มาสจะไม่เป็นเพียงแค่หนึ่งเทศกาลที่เราบอกว่าเป็นเทศกาลแห่งการให้ เหมือนที่เราเคยกล่าวไว้แล้วนะคะในวันพ่อให้ทุกวันเป็นวันพ่อ สำหรับคริสต์มาส เราให้ทุกวัน ให้ทั้งปีเป็นวันที่เรามีความสุขอย่าให้เป็นวันที่เรามีวิญญาณแห่งความตระหนี่อย่าให้เราเป็นคนที่มีวิญญาณแห่งการอยากจะฉกฉวยผลประโยชน์ให้ได้มากที่สุดเข้าตัวแต่ให้เราเป็นคนที่มีวิญญาณแห่งการให้อยู่เสมอ ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นทรัพย์สิ่งของเงินทองเสมอไป อย่างที่บอกไว้แล้วเยอะแยะมากมายที่พระองค์ประทานมาให้กับเราเราให้กับคนอื่นได้เช่นกันเหมือนกันกับที่เปาโลได้บอกเอาไว้ว่าท่านทั้งหลายจงเลียนแบบข้าพเจ้า เหมือนอย่างที่ข้าพเจ้าเลียนแบบพระคริสต์ เปาโลบอกว่าดูว่าตรงไหนที่ข้าพเจ้าทำตามพระคริสต์ท่านก็ทำตามข้าพเจ้าก็ได้ในเมื่อถ้าเกิดท่านมองไม่เห็นพระคริสต์ตอนนี้ ท่านไม่รู้ว่าจะไปเลียนแบบใครได้ดูข้าพเจ้าอันไหนที่ท่านเห็นว่ามีการสั่งสอนอยู่เป็นคำสอนของพระคริสต์และข้าพเจ้าทำข้าพเจ้าเลียนแบบอย่างนั้นท่านเลียนแบบข้าพเจ้าก็ได้ และเราเองมีพระคัมภีร์ทั้งเล่มแล้วเปิดอ่านเรื่องราวของพระเยซูทั้งหมดแล้ว มีคำสอนทั้งหมดแล้ว เราเลียนแบบพระคริสต์ได้ ให้ทุกวันของเราเป็นวันแห่งการให้นะคะและคุณจะรู้ว่าความสุขที่แท้จริงมีอยู่ในทุกวันไม่ใช่เป็นความสุขเฉพาะชั่วครั้งชั่วคราว และคุณจะรู้ว่าสวรรค์บนโลกเป็นยังไงและคุณจะรู้ว่า พระพรที่พระเจ้าเตรียมไว้ให้กับคุณในแต่ละวันมีมากแค่ไหนชีวิตของคุณจะสามารถถูกเติมเต็มได้ในแต่ละวันเพราะว่าคุณได้ทำตามที่พระองค์ทรงตรัสผ่านในใจของเราให้เราขอบคุณพระองค์ด้วยกันค่ะ พระเจ้าลูกขอบคุณพระองค์สำหรับ ของขวัญพิเศษสุดที่พระองค์ได้ทรงโปรดประทานมาให้กับเราคือองค์พระเยซูคริสต์และพระองค์ได้สอนให้เรารู้ว่าการให้ของพระองค์นั้นไม่ใช่เป็นเพียงครั้งเดียวหรือแค่ครั้งปีละครั้งแต่เป็นการให้ที่เป็นประจำต่อเนื่องสม่ำเสมอและไม่ได้เป็นการให้ที่จำเพาะเจาะจงถึงอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นแต่พระองค์ให้ในทุกๆด้านและพระองค์ทรงเป็นตัวอย่างให้กับเราทั้งหลายได้เรียนรู้ว่าเราจะสามารถดำเนินชีวิตโดยเป็นผู้ที่ให้อยู่เสมอได้อย่างไรเพราะเราได้รับมาจากพระองค์แล้วเราจึงมีสิ่งเหล่านี้อยู่ข้างในและเราจึงสามารถที่จะมอบให้กับผู้อื่นได้ เราจะขอเป็นภาชนะที่พระองค์สามารถใช้เราได้ในแต่ละวันเพื่อที่เราจะนำความรักของพระองค์ไปมอบให้กับผู้อื่นผ่านทางการให้กำลังใจการปลอบโยนใจความช่วยเหลือรอยยิ้มการให้โอกาสการให้อภัยการอธิษฐานเผื่อและลดทุกๆด้านที่ลูกสามารถทำได้และขอให้ชีวิตของเราทั้งหลายเป็นที่ถวายพระเกียรติและคำสรรเสริญพระองค์ลูกขอบคุณพระองค์ในพระนามแห่งองค์พระเยซูคริสต์เอเมน ขอบคุณค่ะ